มูลนิธิพัฒนาวิชาชีพสตรี ร่วมกับ มูลนิธิธัมม พุทธะ องค์กรพิทักษ์ความเป็นธรรม สภาองค์กรเยาวชนคนสร้างชาติ และสถาบันส่งเสริมภูมิปัญญาเพื่อสังคม
ผัดไทยร้อนๆมาแล้วจ้า
อืมมาแล้ว
มาแล้ว
หืมหอมจังอยากรู้จังทำไมผัดไทยถึงได้หอมมากมายขนาดนี้
นั่นน่ะสิเราก็อยากรู้เหมือนกันว่าต้นกำเนิดของผัดไทยเป็นยังไงทำไมถึงได้เผยแพร่และโด่งดังไปทั่วโลกขนาดนี้
ครูปอครูมาร์คสวัสดีค่ะ
ครูปอครูมาสวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้า อยากรู้ใช่ไหมว่าประวัติของผัดไทยเนี่ยมันเกิดขึ้นยังไง ผัดไทยนี่นะคะเกิดขึ้นมาจากสงครามโลกครั้งที่2ในสมัยของจอมพลป.พิบูลสงครามเนาะค่ะในช่วงนั้นเนี่ยรัฐบาลเนี่ยเขาต้องการให้เราเป็นชาตินิยมนะคะก็เลยทำอาหารที่เป็นเอกลักษณ์ขึ้นมาและประจวบเหมาะกับข้าวยากหมากแพงด้วยช่วงนั้น รัฐบาลก็เลยรณรงค์ให้เราเนี่ยมาทานเส้นก๋วยเตี๋ยวกันนะคะตอนแรกเนี่ยผัดไทยไม่เรียกผัดไทยนะผัดไทยเรียกว่าก๋วยเตี๋ยวผักนะคะทีนี้ด้วยความที่ผัดไทยเนี่ยมีความเป็นเอกลักษณ์แล้วก็มีความกลมกล่อมในรสชาติเนาะก็เลยได้มีการสืบต่อกันมานะคะแล้วก็มีความแพร่หลายไปจนถึงดังในระดับโลกเนาะเลยทำให้ต่างชาติเนี่ยชอบแล้วก็มีความเป็นที่นิยมใช่ไหมคะอาจารย์มาร์ค
อือแซ่บหลาย
แล้ววิธีการทำผัดไทยนี่ทำยังไงเหรอคะ
ผัดไทยเนี่ยนะลูกการทำเนี่ยไม่ยากเลยเดี๋ยวครูจะอธิบายให้ฟังว่าวิธีการทำผัดไทยทำยังไงนะคะ
ขั้นตอนแรกนะคะ เราก็จะใส่น้ำตาลปี๊บนะคะ หรือน้ำตาลมะพร้าว แล้วก็ตามด้วยน้ำมะขามเปียกนะคะ น้ำปลานะคะนำส่วนผสมใส่ลงไปในกระทะ แล้วก็เปิดไฟนะคะ เคี่ยวส่วนผสมนะคะ ทั้ง 3 ชนิดนะคะ ให้มันเข้ากันนะคะ เวลาเคี่ยวเนี่ยก็จะใช้อยู่ที่ประมาณ 10-15 นาทีนะคะ จนส่วนผสมเข้ากันนะคะ ละลายเรียบร้อยแล้วนะคะ พอได้ที่แล้วเราก็จะตักพักทิ้งไว้นะคะ เวลาที่เราจะนำมาผัดนะคะ เราก็สามารถที่จะมาแบ่งผัดในเส้นก๋วยเตี๋ยวได้เลย ต่อมานะคะ เราก็จะใส่น้ำมัน ใส่กระเทียมนะคะ ตามด้วยหอมแดงนะคะ ผัดให้มันมีความหอมนะคะของส่วนผสมนะคะ จากนั้นเราจะใส่เต้าหู้เหลืองนะคะ ที่เราทอดเตรียมไว้แล้วนะคะ แล้วก็ผัดให้มันเข้ากันนะคะ เสร็จแล้วใส่หัวไชโป๊เค็มนะคะ ผัดส่วนผสมให้มันเข้ากัน จากนั้นนำเส้นก๋วยเตี๋ยวที่เราแช่แล้วนะคะ มาใส่ลงไปนะคะ เติมน้ำเล็กน้อยนะคะ เพราะว่าบางประเภทเนี่ยเส้นก็จะมีความนุ่มอยู่แล้วนะคะ เราก็ไม่ต้องไปผ่านความร้อนโดยการลวกนะคะ เราก็สามารถที่จะผัดลงในกระทะได้เลย เพราะเราใส่ในปริมาณที่ไม่เยอะนะคะ จากนั้นเราก็จะใส่กุ้งแห้งนะคะ แล้วก็ตัวน้ำซอสผัดไทยนะคะ ใส่ลงไปในอัตราส่วนที่บอกไว้เลยนะคะ เสร็จแล้วเนี่ยเราก็จะผัดให้ส่วนผสมมันเข้ากันนะคะ จากนั้นเนี่ยเราก็นำกุ้งนะคะใส่ลงไปผัดให้สุกนะคะคราวนี้ลักษณะของเส้นผัดไทยเนี่ยพยายามอย่าให้มันเละนะคะ เราก็ใช้ตะหลิวค่อยๆ กระจายเส้นมันนะคะ จากนั้นพอส่วนผสมเข้ากันเราก็ใส่ไข่ลงไปค่ะ ไข่ลงไป1ฟองนะคะ เราก็พยายาม ทำให้ไข่สุกนะคะ แล้วก็จับที่ตัวเส้นนะคะ แล้วก็คลี่ให้เส้นก๋วยเตี๋ยวกับไข่นะคะ มันกระจายตัวกัน จากนั้นเราก็ทำถั่วงอกนะคะ แล้วก็ใบกุ้ยช่ายนะคะ ใส่ลงไป ผัดแค่พอถั่วงอกนะคะ กับกุ้ยช่ายสลบก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยสำหรับผัดไทยแล้วค่ะ
มูลนิธิพัฒนาวิชาชีพสตรี ร่วมกับ มูลนิธิธัมม พุทธะ องค์กรพิทักษ์ความเป็นธรรม สภาองค์กรเยาวชนคนสร้างชาติ และสถาบันส่งเสริมภูมิปัญญาเพื่อสังคม
จากนั้นเนี่ยเราก็จะใส่ลงไปในจานแล้วก็จัดตกแต่งให้สวยงามนะคะก๋วยเตี๋ยวผัดไทยเนี่ยก็จะทาน ด้วยรสชาติของเขาแล้วเนี่ยก็จะมีรสเปรี้ยวนะคะ หวานแล้วก็เค็มแล้วนะคะ แต่เราก็จะทานคู่กับถั่วลิสงบดละเอียดนะคะ น้ำตาลทรายแล้วก็พริกป่นนะคะ ทานคู่กับผักเคียงก็จะมีใบบัวบกนะคะ ใบกุ้ยช่ายนะคะ แล้วก็มะนาวเล็กน้อย แล้วก็หัวปีนะคะ เป็นสิ่งที่ขาดไม่ได้เลยสำหรับก๋วยเตี๋ยวผัดไทยค่ะ
หืมวิธีการทำก็ไม่ได้ยากเหมือนที่หนูคิดเลยนะคะ
ใช่ค่ะผัดไทยสูตรเนี้ยที่ครูเล่าให้ฟังเนี่ยหนูสามารถนำไป หารายได้ระหว่างเรียนได้เลยนะคะลูกอ่ะยังไงเราคุยกันสักพักละทานผัดไทยดีกว่าลูกเดี๋ยวมันจะเย็นนะคะ
ใช่ เย็นแล้วเนี่ย
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ จากคลิปวิดีโอข้างต้นนะคะ เราก็จะเห็นได้ว่าวิธีการทำผัดไทยเนี่ยไม่ยากอย่างที่คิดเลยค่ะ
ใช่ค่ะ คราวนี้เรามาดูวิธีการคิดต้นทุนในการทำผัดไทยกันเลยนะคะ
แล้วเราจะเริ่มกันยังไงดีล่ะน้ำอุ่น
จากสูตรที่ครูแตมให้ไว้นะคะ สูตรน้ำผัดไทยจะสามารถผัดผัดไทยได้ทั้งหมด 5 จานค่ะ และสูตรของผัดไทย 1 จานนะคะ จะใช้เส้นก๋วยเตี๋ยวทั้งหมด 100 กรัมค่ะ
เท่ากับว่านะคะเราเอาราคาทุนเท่ากับปริมาณที่ใช้คูณกับราคาหารด้วยปริมาณทั้งหมด ซึ่งจากสูตรที่ได้ไปนะคะ ผัดไทยจานนี้จะมีต้นทุนอยู่ที่ราคา 29 บาท โดยเราสามารถเพิ่มวัตถุดิบได้ ซึ่งก็คือกุ้งที่สามารถเลือกได้หลากหลายราคาค่ะ
บรรจุภัณฑ์ก็เช่นเดียวกันนะซัน เดี๋ยวนี้ยังมีบริการ Delivery อีกด้วย เราใส่บรรจุภัณฑ์ได้หลากหลายและตกแต่งให้เหมาะสมกับราคาได้ค่ะ ผัดไทยจะสามารถเพิ่มมูลค่าได้มากขึ้นค่ะ จะเพิ่มได้ไปถึง 30-50% เลยนะคะ
แบบนี้เราก็สามารถขายได้ราคาดีเลยนะคะ อีกทั้งยังสามารถสร้างอาชีพให้กับตนเองได้อีกด้วย เพียงแค่เราซื่อสัตย์ต่อผู้บริโภคใส่ใจในวัตถุดิบ ผู้บริโภคก็จะยอมรับอาหารของเราแน่นอนค่ะ
สำหรับวันนี้เราสองคนต้องขอตัวลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ
มูลนิธิพัฒนาวิชาชีพสตรี ร่วมกับ มูลนิธิธัมม พุทธะ องค์กรพิทักษ์ความเป็นธรรม สภาองค์กรเยาวชนคนสร้างชาติ และสถาบันส่งเสริมภูมิปัญญาเพื่อสังคม